ก็วันนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนมากินไอติมลุงชมดังมาก ถ้ามาเชียงรายต้องมาลอง อร่อยไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในช่องของ Maa Milk channel อีกแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนมากินไอติมลุงชมทุกคนซึ่งแบบว่า มีความเดินผ่านกล้อง ซึ่งซึ่งแบบว่ามีแต่คนบอกว่าเออไอติมลุงชมเนี้ยทุกคนคือแบบว่าดังมากถ้ามาเชียงรายต้องมาลองเนี่ยแล้วก็ที่นี่มีสองสาขานะคะ จะมีอยู่ตรงหลังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะ จะอยู่ตรงตลาดร้านเมืองเลย แล้วก็วันนี้นะคะมิวมากับแม่กับน้องเนาะสามคนก็จะเอาเป็นขนาดไซส์ใหญ่พิเศษก็คือจะมีไอติมกะทิสามก้อนแล้วก็เออชาเขียวอีกสองก้อนทุกคนเดี๋ยวมิวขออนุญาตสั่งก่อนแป๊บนึงนะคะ ใส่เครื่องแม่ใส่อะไรมั่งมีขนมปังข้าวเหนียวมูนมันเชื่อมสาคูฟักเชื่อมถั่วดำสลิ่มข้าวโพดลูกชิดเฉาก๊วย อันนี้เหมือน
เอาเฉาก๊วย
เครื่องใส่ได้ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้อย่างละหน่อยได้ไหม
ทุกคนคือแบบว่ามีอยู่ประมาณสิบอย่างอะเรา
ไม่อย่างละหน่อย
มีอยู่สิบอย่างนะทุกคนเราเลือกใส่ได้หมดเลยก็เรารวมไปเลยเนาะใส่ทุกอย่างไปเลยทุกคน
อืม ใส่ทุกอย่าง
เราต้องลองชิมเยอะๆค่ะแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะสามารถเลือกได้สองอย่างก็จะมีนมมีช็อกโกแลตถั่วลิสงแล้วก็เม็ดน้ำตาลแล้วก็ยำสตรอเบอรี่แยมส้มเอาอะไรดี
อะไรเอามา
เอานมกับถั่วลิสงไหมเนาะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปส่งใบออเดอร์ก่อนนะคะ นี่ทุกคนเมนูด้านหลังของเขาเดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปไปให้ เออตัดต่อเองทำไมล่ะก็ตัดต่อเอง ปกติจะแบบว่าให้เพื่อนตัดต่อให้แล้วเขาก็จะโวยวายไงแต่แบบเออเราตัดต่อเองเราเหนื่อยคนเดียว นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปรอไอติมกันก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคนตรงนี้นะคะทุกคนจะอยู่ประมาณหลังประชานุเคราะห์จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะเวลาเปิดปิดเหรออ๋อนี่ไงทุกคน เวลาเปิดปิด สิบเอ็ดโมงแล้วก็ปิดตอน สี่โมงครึ่งค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะมาทานนะคะก็ ดูด้วยว่าถ้าวันจันทร์นะวันจันทร์เขาจะปิดนะทุกคน ตอนแรกอะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนอะว่ามิวเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เชียงรายแล้วก็ทีนี้อะไรนะแบบมิวก็ไม่รู้ไงทุกคนว่าเออที่เชียงรายอะมัน
อะไรดีอะไรอร่อยอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจป่ะเพราะมิวไม่เคยอยู่เชียงรายเลยแบบปกติก็อยู่แบบว่าต่างจังแบบแม่สายอะไรเงี้ยทุกคนเออแล้วทีนี้ก็แบบพอได้ย้ายเข้ามาในตัวเมืองมิวก็เลยแบบตั้งโพลในไอจีนี้ไปแบบว่าที่เชียงรายอะมีที่ไหนแบบว่าเออมาเที่ยวมากินแบบเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าใครที่เข้ามาในเชียงรายต้องมาแวะกินก่อนเนี่ยทุกคนก็เพื่อนๆก็แบบว่าเออเขาก็ได้คอมเมนต์ว่าให้มาที่ไอติมลุงชมอย่างเงี้ยทุกคนก็
วันนี้นะคะมิวก็จะมาลองลองชิมดูว่าเออมันจะสมคำล่ำลือที่ว่า คนต่างจังหวัดมาเชียงรายแล้วต้องแวะมากินไหมทุกคน จะอยู่ในเมืองเมืองนะแบบไปรอไอติมกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่หรือเปล่า สวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดีค่ะ
เขาอยากออกกล้องมากเลยนะทุกคน เขาเตรียมชุดมาแบบว่าเยอะมากเพื่อที่จะได้ออกกล้องอะแต่ก็คือแบบเขาก็ไม่ออกสักที จะมาเริ่มชิมสลิม
คืออะไร
อันนี้
กินกิน
ถ้าสีเขียวๆเป็นไอติมชาเขียวอะ
เดี๋ยวกินอันนี้
เป็นมีชาเขียวกับกะทิ ชาเขียวสองก้อนกะทิสาม อืมเป็นไง
อร่อยเหรอ
ชาเขียวเขาจะออกเข้มข้นหน่อยๆอะทุกคน มันจะออกเป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบชาเขียวมัทฉะที่มันจะมีผงชาเขียวด้วย อืม แล้วก็จะมีกะทิ กะทิจะออกหวานอร่อยทุกคนอร่อย
ในตลาดร้านเมืองก็มีไอติมอะไรตั้งเยอะแยะ
ไอไอติมลุงชม สาขาเดียวกันเลย ในตลาดร้านเมืองทุกคน อืมเย็นฟันอะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าให้กินคนเดียวก็กินไม่หมดนะเนี่ย
อืมเยอะไป
อืมมันเยอะไปอะ แต่ถ้ากินสามคนอะกำลังพอดี อันนี้ขนาดใหญ่พิเศษนะคะทุกคน ค่าเสียหายจะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาท กินโอเวอร์มากเลยอะ
อืม
อย่าออกมานะจะดูกล้องนะ อืม ไอติมชาเขียวมันจะออกแบบ ส่วนตัวจะชอบไอ้กะทิมากกว่าเนอะแม่เนาะกะทิอร่อยกว่าเนาะ ถ้ากินกะทิยัง
อร่อยขนาดแบบ เนี่ยชอบกินนะ
อืมจะเลยไม่ชอบ ลองดูดิ เนี่ยทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก ชิดปะ น่าลูกชิดเนาะอันเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะใครแบบใครชอบก็คือไปก่อนเลยไม่ไม่ได้อ่ะกินไม่ได้เลยอ่ะไม่อร่อยเลย
มันก็จะจืด
มันไม่จืดมันมันจะมีความลื่นๆอ่ะ
เหนียวเหนียว
อืม ฉันไม่ได้ถามเธอเลย
โอ้เนี่ยมันจะปักเลย
ปักกะลึก มันคืออะไรอะแม่ โต๊ะมันจะปักกะลึก
ความ
โต๊ะมันจะโยกอีกอะ อืมพระแม่กวนอิมมีหลายปางมากแม่ขึ้นมาข้างบนอ่ะ ชั้นที่สองเป็นปางประทับยืน ชั้นที่สามเป็นปางประทับนั่ง
อืม
ชั้นที่สี่เป็น เป็นอะไรหลวงพ่อโตหรือเปล่า อืมชั้นที่หก ไม่รู้อะจำไม่ได้หรอก พระแม่กวนอิมอะมีปางประทานบุตรด้วย
อืม ใครอยากได้บทก็ไปขอ
อืมใครอยากได้เงินก็ไปขอมีปางปราบมารก็มี
อืม
ปางออกบวชก็มี
ประทานพรเงินมีนะ
มีประธานโชคลาภก็มี แม่ไม่ขึ้นไปไหว้อะ เนี่ยทุกคนยูทูบเบอร์มือใหม่เขายังไม่รู้มุมกล้อง
ถ้าเห็นนิดหน่อยหน่อยเป็นอะไรไป
ก็ไม่อยากให้เห็นอ่ะอยากเล่นเขาทำไมอ่ะไปเล่นคนเดียวสิ
อยากให้คนอื่นดูด้วย
อืม น้องบิวลองกินถั่วดำยัง อร่อยไหม อันนี้คือรีวิวแบบเรียวจริงอ่ะอร่อยคืออร่อยอ่ะ แต่น้องบิวอ่ะ จะบอกไว้ก่อนน้องบิวเป็นคนที่เลือกกินมาก
อืม เนี่ย
<laughs> ได้ดึงได้ดึงหัวเราะ
แล้วหนูถ่ายคลิปอยู่อ่ะ แล้วเปิดเพลงดังด้วยนะไหนตอนแรกว่าไหนเขาเข้านิดหน่อยก็ได้ไม่ใช่หรอ
ถ้าเห็นนิดหน่อยหน่อยเป็นอะไรไป
แล้วพักมาเป็นคลิป โอ้โหแล้วดูคนเดียวไม่ได้ด้วยต้องให้เราดูด้วย
มันเป็นยัง
น้องบิวอ่ะจะเป็นคนที่กินยากมากทุกคนจะเลือกกินสุดๆแบบเลือกแบบเลือกเลือกเลือกเป็นเด็กที่เลือกมากๆอ่ะทุกคนแบบ ไม่รู้ว่าทำไมมันเลือกขนาดนี้แบบว่าถ้ากินมันใช่ไหมทุกคนกินหมูจะไม่กินมันกินไก่จะไม่กินไขมันไก่หนังไก่เนี่ย
ไข่แดงก็ไม่กิน
เออถ้ากินไข่ใช่ไหมทุกคนกินไข่ขาวไม่กินไข่แดง
คนอะไรไม่รู้
อืมคนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
กินยากกินเย็น
เออ
ไม่เหมือนใครเลยนะ
มันกินอะไรก็ได้ที่แบบว่ามันต้องเลือกอะทุกคนมันต้องดูแบบว่ากินยากไว้ก่อนอะ นั่ง อืม รำคาญน่ะ แล้วทำไมอะฮะฝั่งนี้มันมีให้กินไม่กินมันต้องข้ามฝั่งมากินฝั่งเนี้ย มันเลือกกินมากอะทุกคน น้องบิวมันเลือกกินแบบเลือกกินมากๆอะไรที่แบบว่า อะไรแบบว่าที่แบบเหมือนจะทำให้มันอ้วนอะนะมันจะไม่กินแต่ว่ามันจะไปกินอันหวานๆน้ำตาลเนี่ยกินเป็นก้อนเนี่ยทุกคน แต่มันบอกไม่บิวกลัวอ้วนเนี่ยทุกคนและล่าสุดมันไปตอนเช้ามันไปวัดชุดไปโรงเรียน ไปกับแม่แล้วแม่เล่าให้ฟังว่าอะไรนะมันอย่างกว่าแม่ตอนเช้าอะน้องบิวอะ
กลัวดำอ่ะ
อืม
กลัวดำ
ไปตัดชุดกันเสร็จแล้วกำลังขึ้นมา
ไปแม่บอกจะไป
แม่บอกว่าจะไปตลาดต่อทุกคนแล้วบิวบอกบิวไม่ไปนะบิวขอกลับบ้านเลยบิวกลัวดำบิวไม่ได้เอาเสื้อมา บิวไม่ได้ใส่ครีมกันแดดด้วย ไม่กินแล้วเหรอชอบกินอะไรดีขอร้องยกให้เลย ให้บิวเลยบิวชอบอืมพี่ให้บิวเลยบิวชอบเย็นๆจัดเลย ไม่อ้วนหรอก
เยอะไปไหมเนี่ย
แล้วมันเยอะไปไหมเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ต่อด้วยทุเรียนดีกว่าที่บิวบอก ไปตลาดมะม่วงอีกนะอืมมะม่วง ไปตลาดค่ะ พุงที่ได้มานี้ทุกคนบอกเลยไม่ได้มาเล่นๆไขมันรอบเอวไปตลาดแล้วเรามาซื้อผักชะอม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะทุกคนเราจะทำเมนูยำกุ้งสดใช่ไหมตำมะม่วงกุ้งสด หลังจากนี้นะคะทุกคนมิวก็จะพยายามลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละสามคลิปต่ออาทิตย์นะทุกคน จะสลับกันไปว่าจะมีวัดจะมีมูจะมีพาไปกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกินที่บ้านหรือแบบว่า กินกับมิวอย่างเงี้ยทุกคนก็รอดูต่อได้เลยค่ะมีหลาย อี พี มากคิดชื่อช่องคิดเยอะทุกคนคิดไปหมด
เธอ เรามาหลับตาป้อนกันไหม เนี่ยทุกคนพอแบบว่าเริ่มมันเหลือแต่สิ่งที่พวกเราไม่ชอบกันแล้วอะแต่มันต้องกินให้หมดอะมิวก็จะเล่นเกมกับน้องบิวคือการ
ให้หลับตาป้อนกันโดยที่แบบว่าใครจะป้อนอะไรก็ได้แต่คนนั้นต้องกินอะต้องกินให้หมด
ฉุบใครเริ่มก่อนคนนั้นชนะ
What?
อะไรใครเริ่มก่อนชนะใครชนะคนนั้นเป็นคนป้อนก่อนหนึ่ง สองสาม ฉันว่าเธอขี้โกง อ่าอีกน้องบิวได้หนึ่งเป้าแล้วน้องบิวชูหนึ่งเป้าสามเป้านะสามเป้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองเป้าละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไร อย่าอย่าอย่า หลับตาแล้วหลับตาแล้ว
ถั่วดำ
อะไร
ดูยอดเด็กเหลือแค่นี้
กับอะไรอ่ะ กับอะไรไม่รู้อ่ะ
เขียวเขียวดิ
อืม
ไปลูกไปแต่ตังกลับเถอะ
ตามพี่มิว ไอ้น้องบิวมันไม่ชอบกินถั่วดำทุกคนแต่ว่า
ข้าวโพดไงกิน
พี่มิวไม่ได้บอกนะน้องบิวว่าแบบว่า ห้ามเขาเรียกว่าอะไรอะ
กินข้าวโพดเลย เนี่ย
ห้ามตักเยอะเท่าไหร่เนี่ยพี่ไม่ได้บอก
เส้นเส้นสลิดเนี่ยมันหลังไม่ต้องใส่ได้ปะ
ใช่ป่ะ ตัวเก่าบ่มากคนอื่นมากเหรอ
เหมือนไส้เดือนน่ะหรือหรือตะปัก <laughs> มันไส้เดือนน่ะ
อวสานขนมหวานสุดแสนอร่อย
<laughs> เป็นไส้เดือนได้ยังไง
แม่คนข้างๆเขากินซาลิมหัว แล้วคนข้างๆเขากินซาลิมเขาไม่ได้ยินเขาต้องรู้สึกไงวะ
ก็หน้าเหมือนสลิม <laughs> กินไปอะหน้าเหมือนสลิม <laughs>
หลับตาสิ
อาปาก อาปาก
อ้าปากอ้าปาก
อืมอืม
ก็ เออลืมให้คะแนนทุกคน เดี๋ยวมิวจะไปแล้วนะคะก็ คะแนนนะคะมิวให้นะทุกคนแบบถ้วยเนี้ยมันห้าสิบห้าบาทเนาะ มันใส่ได้หลายอย่างมากๆทุกคนแล้วก็ไอติมกะทิสาม สามก้อนแล้วก็ ชาเขียวสองก้อนทุกคนแม่ให้กี่คะแนนเต็มสิบ เต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้ห้าคะแนน
แม่ให้ห้าน้องมิวให้กี่คะแนน
ยี่สิบ
โอ้โหเยอะเกิน
เต็มสิบ
เต็มสิบ
แล้วให้กี่คะแนน
เต็มสิบ
อ่ะเต็มสิบอร่อยเหรออร่อยเหรอคะ
น้องมิวให้เต็มสิบใช่ไหม น้องมิวมันชอบกินไอติมทุกคนแต่สำหรับมิวมิวให้เจ็ดให้เจ็ดคะแนนพอ
อืม เขาไม่ให้ห้าอีก
มิวให้เจ็ดคะแนนเพราะว่าแบบว่ามิวไม่ค่อยสันทัดชาเขียวรสนี้เท่าไหร่แต่ว่าไอติมกะทิก็พอได้นะคะทุกคนก็ถ้าใครถ้าใครอยากมาลองกินนะทุกคนก็คลายแบบ คลายความร้อนได้เลยแล้วก็แบบที่นั่งเขาเยอะมากนะคะทุกคนที่นั่งของร้านลุงชม เยอะมากทุกคนแล้วก็อยู่ในเมืองด้วยถ้าเกิดว่าใครได้มาลองนะคะก็เข้ามาที่ไอติมลุงชมได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ no spon นะคะจ่ายเองทุกคนกำลังจะเอาเงินไปจ่ายแล้ว no spon นะจ๊ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้มิวทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมิวขึ้นรูปอันนี้ให้ ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าลุงชมแกเริ่มแบบว่าจากการขายไอติมแบบว่าด้วยรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้เปิดร้านได้แบบ ทุกคนดูร้านของลุงชมใหญ่มากถ้าใครมานะคะทุกคนก็มาทางหลังเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะเข้ามาทางซอยนี้ทุกคนแล้วก็ร้านไอติมแกจะอยู่ตรงนี้เลย บ๊ายบายไปจริงๆแล้ว